ที่สนุก ใจสูงทุกท่านให้กำลังแรงใจ มาตรฐานลิเกไทยแห่งเมืองมะยโมโคราช
แม่สาวสังคม อารมณ์ค้าง ตอนนี้กำลังมี รัก ฉันหมายมองร่วม สมัครเขามียศศักดิ์ หน้าตา อยากสารภาพกับสารเพชรนะ ฉันพูดเด็ดๆอยากได้ เอามาร่วมเลียงเคียงไหล แต่เขา คอยบาย เบี่ยงบน แม่สอบพิษนะ คิดพันผัว พออยากได้ผัว คุณพ่อ
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวกันไหม
ไปที่ไหนเนาะ
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  จอมกินตับประจำเวทีของเรา
ก็กินตับมันวิตมีวิตามินเนาะ
ว้าว
ค่ะฉันเอง
ไม่ใช่ตับธรรมดา
มีชื่อว่าสอพิษค่ะสอพิษเองนะคะใครๆก็รู้จักดีว่าเป็นเศรษฐี ใหญ่ค่ะ
โอ้โห นี่
โอ้ยเป็นเศรษฐีออกเงินกู้ถ้าเกิดว่าใครขาดเหลือนะคะต้องการที่จะพึ่งพาอาศัยกันนะคะกันเองกันเองโอ้มาอีกแล้วขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบพระคุณครับวันนี้
อ้าว คิดว่าคุณพี่จะมาให้รางวัลดูถั่ว
อ่า เดินผ่านเฉยๆ
เดินผ่านเฉยๆวันนี้คุณพี่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้
ระแวง
เดี๋ยวต้องให้นะอย่าให้หน้าแตกนะ
ตีสี่ต้องให้แน่นอนเลย
ค่ะดูสิคะตอนเนี้ยฉันมีความรักและผู้ชายคนนั้นนะก็มั่นหมายกันเอาไว้ ก็คือสอนเพชรที่มั่นหมายผู้ชายคนนี้เอาไว้นะคะ ก็เพราะว่าอำนาจเงินของฉันนี่แหละค่ะ พี่ขุนลำพองเนี่ยมากู้เงินที่บ้านฉัน โอ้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 อันนี้ของแท้เดี๋ยวไปเอาเงินกับผัวก่อน
โอ้ มีผัวซะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พูดไม่อายเลยไปเอาเงินกับผัวก่อน
โอ้ย
เอาเงินครับเอาเงินกับผัว
เอาเงิน เอาเงิน โอ้ ค่ะ ตอนเนี้ยฉันจะไปถามสอนเพชรว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะแต่งงานกับฉันสักทีหนึ่ง รู้รู้ตัวหรือเปล่าว่ามีใครเขาแอบมองสนใจ
อย่าให้บ่อยให้รางวัลนะ
รู้รู้ตัวหรือไม่มีใครหนึ่งคนแล้วก็สนใจเธอ
ลิเกเราจะเงือกอะ
เก็บไปฝันฝันจนละเมอ เก็บไปคิดคิดถึงแต่เธอ ฉันเฝ้าพร่ำเพ้อถึงเธอคนเดียว ฉันเฝ้าพร่ำเพ้อถึงเธอคนเดียว
รับชมต่อไปครับ